สวัสดีผู้ปกครองและลูกเสือขององค์ธีรราชเจ้าครับกระผมนายวรพันธ์เวชวงศ์รองผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนอนุบาลวิรวิทย์วันนี้จะมาแนะนำการติดเครื่องหมายต่างๆบนเครื่องแบบของลูกเสือครับสำหรับลูกเสือคนไหนที่ได้รับความไว้วางใจจากคุณครูและเพื่อนๆสมาชิกในหมู่ให้เป็นรองนายหมู่กับดำรงตำแหน่งเป็นนายหมู่ ก็ต้องมีเครื่องหมายพิเศษเพิ่มขึ้นนะครับใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงมาตรฐานเดียวกันครับผม มาดูเครื่องหมายพิเศษสำหรับรองนายหมู่กันครับสำหรับลูกเสือสำรองนะครับบริเวณแขนซ้ายนะครับรองนายหมู่ต้องเพิ่ม แถบสีเหลืองเป็นสัญลักษณ์คือเครื่องหมายรองนายหมู่ บริเวณแขนซ้ายด้านล่างห่างจากขอบเสื้อ1 เซนติเมตรครับลักษณะเป็นเช่นนี้ครับ สำหรับนายหมู่ใช้มาตรฐานเดียวกันไม่ว่าจะเป็นลูกเสือสำรองที่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ มาดูเครื่องหมายนายหมู่ บริเวณแขนซ้ายด้านล่างนะครับที่ห่างจากรองนายหมู่มา1 เซนติเมตรขยับขึ้นมาอีก1 เซนติเมตรให้ติดแถบสีเหลือง อีก1แถบนะครับจะเป็นเครื่องหมายนายหมู่ จะมี2แถบสีครับ